สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ หัวข้อนี้คือปาฏิหาริย์บารมีจากอดีตชาติจะส่งผลยังไงกับชีวิตของคุณภายใน 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่เข้ามาดูคลิปนะคะ คำว่าบารมีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงบารมี 10 ทัศนะคะ ก็มีในเรื่องของทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาแล้วก็อุเบกขานะคะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไปเสิร์ชเอาได้เนาะบารมีตรงนี้นะคะที่คุณสั่งสมกันมาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติเลยนะคะ มาดูกันคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ อธิษฐานถึงบารมีนะคะ ขอบารมีที่เราเคยประพฤติหรือปฏิบัติมาเนี่ยนะคะ จะส่งผลยังไงกับชีวิตของคุณนะคะ คลิปนี้เปรียบเสมือนสิ่งดีๆที่แม่หมอมอบให้ในปีใหม่นะคะอธิษฐานถึงสิ่งดีๆ สิ่งที่เราเคยทำบางคนปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันชาติเลยก็ได้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่หมอจะบอกก่อนว่าจะได้มากได้น้อยสำเร็จมากสำเร็จน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่ที่วาสนาบารมีของแต่ละคนที่ประพฤติปฏิบัติมาเนาะ มาดูกันเลยนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมา โอ้โห ใบแรกนะคะ prosperity นะคะบ่งบอกถึงความร่ำรวยฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น แบบนี้เป็นต้น ไพ่ใบนี้เนี่ยสำเร็จสมความปรารถนานะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการแบบนี้เป็นต้นนะคะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอีกอย่างหนึ่งนะไพ่ใบนี้คือเรียกว่าคุณจะมีเพียบพร้อมอะนะคะ จะมีเพียบพร้อมทุกอย่างเลยในสิ่งที่คุณต้องการแบบนี้เป็นต้น ไพ่ใบนี้ขึ้นมาใบแรกเลยนะ เปิดหัวโจหัวมาเลยนะ เท่ากับชาวราศีกรกฎเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของทางโลกนะคะ มีแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่คุณต้องการ ความสำเร็จความรุ่งเรือง ความร่ำรวย แบบนี้นะคะ หรืออะไรอีกอะความสามารถใหม่ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้หมดอะนะมันประสบความสำเร็จหมดไพ่ใบนี้คือองค์พ่อพระพิฆเนศนั่งอยู่บนตั่งนะคะ ตั่งสีแดงนะพร่ำพร้อมไปด้วยนะคะ ทรัพย์สินอาหารการกินผลหมากรากไม้บ่งบอกถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์และการมีทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเคหสถานบ้านเรือนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถิ่นที่อยู่อาศัยคือทุกอย่างมันจะดีขึ้นสะดวกสบายขึ้นรวยขึ้น แต่รวยมากรวยน้อยขนาดไหนแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกนะคะ มันต้องย้อนกลับไปดูที่ตัวเราย้อนกลับไปดูบุญวาสนาที่เราเคยทำมานะคะ แล้วชาตินี้ภพนี้เนี่ยเราได้ทำอะไรบ้างแล้วหรือยังแบบนี้เป็นต้น มาดูต่อนะคะ เมื่อกี้ไฟแม่หมอดับเนาะมา ดูกันเลยนะคะ โอ้ Revelation นะคะ แม่หมอมองว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะการตัดสินใจที่แน่วแน่แต่ก่อนที่คุณจะคิดหรือคุณจะตัดสินใจนะคะคุณจะมองภาพกว้างก่อน คุณจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนแล้วแหละก่อนที่คุณจะได้เลือกก่อนที่คุณจะได้คิดได้ทำแบบนี้เป็นต้น นะคะ มันเหมือนกับว่าการมองภาพกว้างการเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง หรือการที่คุณจะเข้าใจโลกมากขึ้นก็ได้ การที่คุณจะเข้าใจการดำเนินชีวิตหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งต่างๆรอบตัวคุณหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รู้ได้เข้าใจอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นชีวิตคุณนะว่าทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้เนี่ยคุณจะเข้าใจหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงในเรื่องคุณเคยปฏิบัติหรือเจริญเกี่ยวกับทางด้านปัญญามามากนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตความเป็นจริงได้ง่ายนะคะแล้วก็ยอมรับมันแบบนี้นะมาดูต่อนะคะ โอ้โห อินไซต์สุดยอดเลยนะคะต่อกันเลยนะเนี่ยไพ่ใบนี้นะบ่งบอกถึงในเรื่องของญาณปัญญานะคะญาณปัญญาตาที่3ญาณบารมีแบบนี้เป็นต้นนะคะบางคนเป็นในเรื่องของตาปัญญานะอย่างที่แม่หมอเคยพูดไว้เนาะเป็นตาปัญญาการบรรลุธรรมแบบนี้เป็นต้นนะคะในเรื่องของการรับรู้การหยั่งรู้จากภายในแบบนี้ด้วยนะคะชาวกรกฎจะเรียนรู้อะไรได้ลึกซึ้งมากๆนะบางคนได้เรียนรู้หรือได้ไปเห็นในสิ่งที่ลี้ลับลึกลับจะสื่อจะสัมผัสได้อย่างรวดเร็วแต่สำหรับบางคนนะมองเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมองเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือมองคนก็ตามคุณจะมองได้อย่างถึงแก่นเลยนะคะคุณจะมองได้อย่างถึงแก่นได้อย่างลึกซึ้งเช่นถ้าสมมติคุณมองเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะ คุณจะรู้เลยว่างานนี้ต้องทำแบบไหนทำยังไงถึงจะสำเร็จนะทำยังไงถึงจะราบรื่นไหลลื่นงานนี้ถ้าเกิดปัญหาคุณจะต้องแก้ยังไงและปัญหาเกิดจากตรงไหนแล้วคุณจะแก้ยังไงแบบนี้เป็นต้นคุณจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยญาณปัญญาด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง มันจะเป็นแบบนั้นไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงในเรื่องของความสามารถพิเศษก็ได้นะคะสติปัญญาเฉลียวฉลาดการมองการไกลแบบนี้เป็นต้นการที่มีจินตนาการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้อย่างอัศจรรย์แบบนี้เลยนะคะรวมถึงการรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่แม่นยำด้วย แบบนี้นะถ้าใครไปปฏิบัติธรรมหรือพูดปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่แล้วนะคะจะดีมากๆเลยไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกถึงในเรื่องของตาทิพย์หรือเกี่ยวกับเรื่องของอภิญญาได้เช่นกันนะมาดูกันต่อนะคะ Decision ในเรื่องการตัดสินใจอีกแล้วนะคะชาวกรกฎแม่หมอมองว่านะคุณน่าจะมีในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะคะแล้วการตัดสินใจในครั้งนี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ เนาะ แม่หมอจะบอกว่าการตัดสินใจของคุณแม่หมอขอเลื่อนไพ่หน่อยนะคะการตัดสินใจของคุณอ่ะคุณไม่ต้องกลัวนะกรกฎ การตัดสินใจในครั้งนี้คุณจะตัดสินใจไม่ผิดคุณจะเลือกในสิ่งที่มันไม่ผิดเพราะมันเป็นปาฏิหาริย์บารมีมันเป็นมาด้วยบุญมันเป็นด้วยวาสนามันเป็นด้วยบารมีที่จะนำคุณน่ะเดินไปสู่เส้นทางที่ดีๆแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจให้เด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวนะคะ แน่วแน่แบบนี้เป็นต้น มาดูต่อนะ Guidance นะคะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การปกปักรักษาด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเมตตารักใคร่เอ็นดูคุณมากๆเลยในช่วงนี้เพราะฉะนั้นชาวกรกฎก็จะคิดจะทำอะไรเข้าหาผู้ใหญ่ไว้นะคะนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้เป็นต้นนะแล้วคุณแม่หมอมองว่าคุณจะได้คำแนะนำคุณจะได้คำชี้แนะหรือโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน มาดูต่อ สุดยอดเลย acceptance นะคะกรกฎจะสบายขึ้นนะแม่หมอว่านะคะจากก่อนหน้านี้เนี่ยชาวกรกฎบางคนบางท่านที่แม่หมอเห็นนะชีวิตลำบากชีวิตเหนื่อยเจออะไรอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะจากคลิปก่อนๆที่แม่หมอเคยดูอะกรกฎส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแต่ช่วงหลังๆหรือนับจากนี้ไปเนี่ย ชีวิตของกรกฎจะดีขึ้นนะคะจะดีขึ้นจะอิ่มหมีพีมันมากขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินการทองจะสะดวกสบายไหลลื่นมากขึ้นมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นบางคนรวยมากรวยน้อยไม่เท่ากันบางคนแค่พอมีพอกินแต่มันมีมากขึ้นเข้าใจไหมมันจะเป็นแบบนั้นมันไม่เท่ากันเลยสักคนเดียวนะคะแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะในเรื่องของอาหารการกินอาจจะไม่ขาด นะคะ แล้วก็ทรัพย์สินแบบนี้โชคลาภนะเริ่มมีเข้ามาเริ่มได้อะไรเข้ามาบ้างแล้วเริ่มอิ่มท้องบ้างแล้วมันจะเป็นแบบนั้น นะคะบางคนทำมาดีวาสนาดีก็รวยไปเลยนะคะรวยไปเลย มาดูต่อ โอ้ยจะได้ยิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขแล้วนะคะชาวราศีกรกฎเนาะจะพบทางออกจะเห็นทางออกของชีวิตนะคะชีวิตหลังจากนี้ไปภายใน6เดือนนี้แหละนะคุณจะไม่ติดตันคุณจะพบทางออกจะพบทางแก้ปัญหาแต่สิ่งที่แม่หมออยากบอกนะบารมีที่เราเคยสร้างมาเนี่ยถ้าเราได้ใช้บุญใช้บารมีตรงนั้นไปมันหมดได้เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างต่อเรื่อยๆนะคะทานบารมีศีลบารมีเนี่ยนะหรือเนคขมะปัญญาบารมีทุกอย่างเลยที่แม่หมอพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นเราทำอะไรได้เราก็ทำอันนั้นนะค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะมันเป็นการสร้างบารมีแบบต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราเนี่ยบุญกุศลเราก็จะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆนะคะลองทำดูก็ได้ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงในเรื่องของการเงินการทองนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองด้วยชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นเลยแหละนะคะ มาดูต่อค่ะ โอ้โหซัตฉะนั้นนะคะซัตฉะนั้นก็บ่งบอกถึงในเรื่องของการกินการอยู่อีกเช่นกันนะเพราะฉะนั้นมันชาวกรกฎนะจริงๆขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแล้วเนาะบ่งบอกถึงชีวิตการกินการอยู่จะดีขึ้นนะคะการใช้ชีวิตจะดีขึ้นจะ มีความสุขมีเงินใช้มากขึ้นแบบนี้เป็นต้นบางคนก็ถึงขั้นแบบหรูหราฟู่ฟ้าไปเลยนะ บางคนถึงขั้นหรูหราฟู่ฟ้าไปเลยซื้อเครื่องประดับซื้อเครื่องตกแต่งซื้อเสื้อผ้าใหม่เนี่ยอะไรพวกนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูต่อ โอ้โห enlightenment สุดยอดนะคะ คุณได้ไพ่จักระที่สูงที่สุดขึ้นมาถึง2ใบ ไพ่นี้สูงสุดเลยเป็นจักระมงกุฎจักระที่7 อันนี้เป็นจักระที่6นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของ <laughs> จะบอกว่าไงความวิเศษความสำเร็จอันสูงสุด ถ้าแม่หมอพูดถึงเรื่องของสายธรรมะการปฏิบัติคือการบรรลุธรรมนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ คือการบรรลุธรรมคือการรู้แจ้งเห็นจริง คือปัญญาญาณการตื่นรู้แบบนี้เป็นต้น การรู้แจ้งแทงตลอดทุกสรรพสิ่งนะคะ การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้เป็นต้น นะ แต่ถ้าในทางโลกนะ คือความยิ่งใหญ่ จะยิ่งใหญ่แต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะ มีเกณฑ์ที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่สำหรับคนที่มีวาสนามาดีมาก ไพ่ใบนี้สามารถส่งผลคุณให้ได้ถึงที่สุด ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการบ้านการเมืองก็ได้ พวกนักการเมือง นายกรัฐมนตรีแบบนี้นักการทูต นักการทหาร ผู้นำทหาร หรือผู้นำในกลุ่มธุรกิจอื่นๆ ก็แยกย่อยลงมาตามแต่วาสนาบารมีของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนก็อาจจะได้ขึ้นเป็นแค่ผู้นำกลุ่ม ผู้นำชุมชนแค่นั้นเอง แต่สำหรับบางคนถึงได้เป็นผู้นำประเทศ บางคนถึงขั้นได้เป็นผู้นำทางการทหาร ตำแหน่งทางการทหารสูงขึ้น ยศสูงขึ้น ตำแหน่งปรับสูงขึ้น แบบนี้เป็นต้น ไม่เท่ากันและไม่เหมือนกัน แต่ชีวิตของคุณมีเกณฑ์ที่จะสูงขึ้นตามวาสนาบารมีที่คุณเคยทำนั่นแหละ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงในเรื่อง IQ สูง EQ สูง และนำมาซึ่งโชคลาภและการเงินด้วย ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรวยที่รวยมากๆนะคะ ความรวยที่รวยมากๆแบบนี้เป็นต้นนะ วาสนาสูงเลยนะคะ มาดูต่อนะ ถึงได้บอกคนเราอ่ะต้องสร้างเอง ทุกอย่างต้องสร้างเองทำเอง ไม่มีใครมาทำให้เราได้เนาะ มาต่อนะ Healing นะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น ก่อนหน้านี้ถ้าใครเจ็บป่วย เจ็บป่วยทั้งกาย เจ็บป่วยทั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรนะ คุณจะได้รับการเยียวยารักษาอย่างดี แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น สบายมากขึ้นนะ สบายทั้งกาย สบายทั้งใจนะ ก่อนหน้านี้อาจจะเครียด อาจจะมีปัญหา เจ็บป่วย บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ จะคลี่คลายเอาง่ายๆนะคะ Capacity to love นะ จากนี้ไปจะรักตัวเองนะ เลือกสิ่งดีๆที่สุดให้กับตัวเองแบบนี้ แล้วเวลาคุณเลือกคุณจะเลือกสิ่งที่ใช่อ่ะ เข้าใจไหม คุณจะไม่เลือกผิดอ่ะ คุณจะไม่เลือกผิด คุณเลือกอะไรแต่ละทีคุณจะตัดสินใจถูก คุณจะคิดถูกว่าอันนี้ใช่ แล้วคุณจะเลือกสิ่งนั้น มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะรักตัวเองมากขึ้น จะดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินอยากกินอะไรได้กินเลย เราก็กินเลยแบบนี้เป็นต้นด้วยนะคะ capacity to love มันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ ให้ตัวเองก่อนอ่ะ จะเป็นแบบนั้นนะคะ Protection นะไพ่ใบนี้นะอาจจะบ่งบอกถึงสติก็ได้ ชาวกรกฎอาจจะนิ่งขึ้นควบคุมสติหรือควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีดอกบัวล้อมรอบดอกบัวสีทองด้วยนะคะ บ่งบอกถึงในเรื่องของปัญญานะคะ บ่งบอกถึงในเรื่องของปัญญานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ เวลาจะคิดจะติตองหรือจะทำอะไรอ่ะจะดำเนินชีวิตแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามนะ คุณจะใช้ปัญญามากขึ้น คุณจะมีสติมากขึ้น คุณจะนิ่งมากขึ้น แล้วคุณจะคิดได้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็รอบคอบมากขึ้น แบบนี้ด้วยนะคะ มาดูต่อค่ะ มันจะไม่พลาดในชีวิตอ่ะเข้าใจไหม หลังจากนี้ไปไม่ว่าจะคิดจะทำอะไร มันก็จะไม่พลาด แล้วก็นิ่งมีสติมากขึ้น มันเหมือนกับว่าบารมีที่คุณเจริญมาเนี่ย มันก็เป็นในเรื่องของปัญญาบารมีนะคะ ปัญญาบารมี ศีลบารมี ขันติ สัจจะอธิษฐานแบบเนี้ยนะคะเนี่ยในสิ่งที่คุณเคยทำมา แล้วก็ในเรื่องของอุเบกขาบารมีด้วยนะใจเป็นกลาง อุเบกขาคือวางใจเป็นกลางไม่ยินดียินร้ายต่ออะไรทั้งสิ้นนะไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ มาดูต่อ Harmony Harmony คือพลังงานของความสุขมาอีกแล้วนะคะ ความสุขความรักความอบอุ่นแบบนี้เป็นต้นนะคะ การมองโลกในแง่ดีนะคะ อย่างว่าแหละถ้าเราจิตใจดีเราจะมองโลกในแง่ดี นะคะเราจะมองโลกสดใสมากขึ้น เราจะมองโลกอย่างมีความสุขมากขึ้น อีกแง่มุมหนึ่งสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะ ได้สังคมใหม่นะ สังคมจากการทำงานใหม่ สังคมจากเพื่อนใหม่แบบนี้ แล้วเป็นสังคมที่ดีขึ้น สังคมที่อยู่แล้วรู้สึกอบอุ่น มีความสุข อยู่กันแบบเหมือนครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะ นะคะ เรียกว่ามีความสุขกับคนรอบข้างมากขึ้นนั่นแหละ Relaxation นะคะ ในเรื่องของการพักผ่อนนั่นเองนะคะ relax กาย relax ใจนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นไพ่ของความสุขและการพักผ่อนนะ แต่ไพ่ร่ำรวยนี่ก็ขึ้นมาเปิดตั้งแต่ใบแรกเลยนะ บ่งบอกถึงชาวกรกฎจะรวยขึ้นจะดีขึ้นนั่นเองนะคะ ความรวยของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เราต้องรู้ตัวเราเองว่าแค่ไหนถึงได้เรียกว่ารวย เข้าใจปะ มาดูต่อค่ะ บางคนนะมีล้านหนึ่งก็บอกหุยรวยมากแล้วมีล้านหนึ่งอะไรเงี้ย บางคนนะล้านหนึ่งไม่พอต้องมี10 ล้านถึงจะเรียกว่ารวย หรือบางคนต้องมีเป็น100 ล้านถึงจะเรียกว่ารวยอะไรเงี้ยมี10 ล้าน20 ล้านเอ้ยไม่เห็นจะรวยเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของความรวยเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากัน ความพอใจแต่ละคนไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่ที่ความพอใจ ใบนี้ก็เช่นกันบ่งบอกถึงในเรื่องฐานะทางการเงินจะดีขึ้นจะขยับขึ้นขยับ step ขึ้นนะเข้าใจปะ จากจนนะคะเป็นมีกินมีใช้มากขึ้นก็ได้ หรือจากจนน่ะเป็นรวยเลยก็ได้มันแล้วแต่คนไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไล่ step ก็ได้นะคะ หรือจากจนปุ๊บนะคะเป็นมีกินมีใช้เป็นปานกลางเป็นรวยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน มาดูกันต่อกับไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะ ปาฏิหาริย์บารมีจากอดีตชาตินะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะส่งผลยังไง ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนาะ เทพพระเสาร์พระพายทศกัณฐ์ออกรบ แล้วก็พญายมนะคะ แล้วก็พญายมนะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก่อนหน้านี้เนี่ยหนักหนาสาหัสมาจริงนะเนี่ย คุณดูนะทศกัณฐ์ออกรบอย่างเงี้ยชื่อไพ่คืออะไรรู้ว่าภัยพิบัติ <laughs> นะภัยพิบัติอย่างเงี้ยเทพเสาขึ้นมาอย่างเงี้ยชีวิตอาจจะต้องใช้ในเรื่องของความอดทนชีวิตอาจจะอยู่บนความไม่แน่นอนบนความแปรปรวนบนความเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ชีวิตของคุณอาจจะไม่เคยเจออะไรที่มั่นคงมาก่อนเลยก็ได้ นะคะสำหรับชาวกรกฎบางคนเป็นแบบนั้นจริงๆที่แม่หมอเห็นเนี่ยเหนื่อยยากลำบากต้องใช้ความอดทนต้องใช้การรอคอยที่ยาวนานกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่เคยมีอะไรแน่นอนเลยในชีวิตของคุณแบบนี้ก็ได้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะเหมือนกับว่าคุณต้องต่อสู้หรือสู้รบอยู่ตลอดเวลา กับคนก็ดีกับงานก็ดีกับอะไรก็ดีที่ รอบตัว ของคุณมันเหมือนรอบตัวเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะคะ สิ่งแย่ๆทั้งหลายอ่ะนะแต่ณปัจจุบันที่เราอธิษฐานเกี่ยวกับในเรื่องของปาฏิหาริย์บารมีแม่หมอบอกเลยว่าชีวิตคุณจะสูงขึ้น จะสูงขึ้นนะคะจะมีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นแต่ชาวกรกฎต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองด้วยอย่าทำให้เสียนะ อย่าทำให้เสียด้วยพฤติกรรมหรืออารมณ์ที่ไม่ดีของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเรา อธิษฐานปาฏิหาริย์บารมีปุ๊บเนี่ยเราต้องการสิ่งดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะทำเสริมหรือทำรับกับสิ่งที่ดีก็คือบุญกุศลและก็บารมีที่คุณควรทำ นะคะ ให้ทานบารมีก็ได้ศีลบารมีก็ได้หรือการภาวนาหรือปัญญาบารมีนั่นแหละนะคะถ้าการภาวนานี่จะได้หลายบารมีเลยนะได้วิริยะด้วยได้ขันติด้วยนะคะได้สัจจะด้วยนะคะตั้งจิตตั้งใจจะนั่งกี่ชั่วโมงก็ต้องนั่งให้ได้เท่านั้นแบบนี้คือสัจจะบารมีแล้วก็อธิษฐานบารมีก็ได้ด้วย นะแบบนี้เป็นต้นมาดูกันต่อนะคะ เทพธิดาแมงป่อง โอ้พระอินทร์ขึ้นมาเลยนะคะ พระแม่ธรณี โอ้โห ท้าวเทตรสด้วยนะคะ ท้าวเทตรสคือ1ใน4ของท้าวจตุโลกบาล อันนี้พูดมาหลายคลิปแล้วเนาะ แต่ท่านเป็นเทพที่มีบุญญาธิการมาก มีอานุภาพมากนะ แม่หมอบอกเลยนะคะ คุณดูนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติต่างๆ ขึ้นมาข้างล่างเห็นไหมนะคะ บ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึง ความร่ำรวย ความร่ำรวยความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองต่างๆ นานา แบบนี้เป็นต้น เป็นไพ่ที่ทำให้ มีคุณชีวิตของคุณมีความเป็นสิริมงคลมากขึ้น แบบนี้ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของพรวิเศษของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มอบให้คุณด้วยเช่นกันนะ ชาวกรกฎนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางคนนะมีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะคะ เนี่ย มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ประจักษ์กับคนทั่วไปแบบนี้เป็นต้น เรียกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแหละ ดีขึ้นอย่างทันตาเห็น แต่สำหรับบางคนบางท่านคือหันหน้าเข้าวัดนะ บางคนบวชได้เลยนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ สนใจเกี่ยวกับในเรื่องของศาสนาแบบนี้เป็นต้นในเรื่องของการบวชแล้วติดกับไพ่ใบนี้ด้วย ความไม่เที่ยงนะคะ หรือจิตเป็นกลางหรือวางหรือความเป็นกลางนั่นเองนะคะ เรียกว่าชาวกรกฎเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ คุณปฏิบัติ เกี่ยวกับอุเบกขาบารมีมานะ อุเบกขาบารมีคือการวางใจเป็นกลางไม่ยินดียินร้ายนะคะ ต่อทรัพย์สินทรัพย์สมบัติต่อรักชอบเกลียดชังต่างๆ นานาเนี่ยชาวกรกฎ เคยปฏิพฤติปฏิบัติตรงนี้มา ถ้าคุณทำต่อคุณจะไปตรงนี้ได้ดีมากๆ แบบนี้นะคะ ชาวกรกฎมีเกณฑ์ซื้อที่ดินซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินได้มรดกที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยเช่นกัน นะคะ มีพระแม่ธรณีขึ้นมา มีความยิ่งใหญ่ขึ้นมา พระอินทร์แบบนี้เป็นต้นนะคะ องค์อมรินทร์นะคะ เป็นเทพผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทพผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็บ่งบอกถึงในเรื่องความเป็นผู้นำความยิ่งใหญ่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นะคะ การขึ้นเป็นผู้บริหารแบบนี้เป็นต้น การมีสติปัญญาเป็นเลิศเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงผู้นำทางการทหารทางการทูตเช่นเดียวกันนะ เหมือนกับไพ่ใบนี้แหละนะคะ เหมือนกันเลยนะ ธุรกิจกิจการก็จะยิ่งใหญ่เติบโตระดับสูงขึ้นสูงขึ้น มีอำนาจทางการค้ามากขึ้น จะเป็นแบบนั้นนะ มีอำนาจ ทางการต่อรองทางการค้าจะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ ยิ่งใหญ่เหนือใครอ่ะเอาง่ายๆนะ ถ้ายิ่งสร้างบารมีมานะ แล้วอธิษฐานแบบนี้นะคะ จะเห็นเลย เนาะ แต่สำหรับบางคนบางท่านก็ไปประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ นุ่งขาวห่มขาวนะคะ ประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้นจริงๆเลยนะ อันนี้กรกฎก็สามารถทำได้เนี่ย เรื่องการหลุดพ้นนะคะ มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาจะกลัวอะไรแม่หมอบอกเลยนะ ในเรื่องของการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเลย มาดูกันต่อนะคะ พรานบุญจับนางมโนราโมลานะคะพระทักษะขึ้นมากามเทพนะคะแล้วก็แม่นางกวักนะ ชาวกรกฎเนี่ย ถ้าแม่หมอจะบอกอย่างนี้ก่อนนะถ้าชีวิตดีขึ้นอย่าหลงละเลงนะ อย่าหลงละเลงในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินความร่ำรวยนะแล้วอย่าคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นตลอดไป นะคะแม่หมอจะบอกไว้ก่อนอย่าทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมเพราะสุดท้ายท้ายสุดชีวิตคุณจะตกกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วจะขอให้มันขึ้นอีกแม่หมอบอกเลยว่ายากมาก นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าชีวิตดีขึ้นแล้วอะไรหลายๆอย่างดีขึ้นแล้วนะคะสร้างบารมีต่อ แล้วคุณจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปคุณจะเป็นอิสระ คุณจะเป็นอิสระแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพอชีวิตดีขึ้นปุ๊บแล้วเรากลับมาทำความชั่วหรือผิดศีลผิดธรรมสิ่งเลวร้ายต่างๆนานาเนี่ย ชีวิตจะกลับมาตกอับเหมือนเดิมนะ อย่าทำ นะคะแต่ส่วนคนที่ปฏิบัติธรรมคนที่เป็นพระเป็นแม่ชีเป็นนักภาวนามีเกณฑ์บรรลุธรรมไปเลยมีธรรมจักรเกิดขึ้นด้วยนะคะมีกงล้อแห่งธรรมจักรเกิดขึ้นด้วยแบบนี้เป็นต้น แล้วก็อย่ามัวเมาลุ่มหลงอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของความรักๆใคร่ๆให้มันมากนัก นะคะสร้างบารมีเพียรสร้างบารมีเข้าไว้เนาะ นะช่วงนี้เนี่ยคือค้าขายนะคะหยิบจับอะไรทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะช่วงนี้เนี่ยกวักเงินกวักทองแล้วเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะพอบารมีมันส่งผลให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ คนที่จะเข้ามารักมันจะเข้ามาเยอะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาคนที่เข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยว่าเขามีสามีมีภรรยามีอะไรแล้วหรือยังนะคะอย่าทำอะไรผิดศีลผิดธรรมเด็ดขาดอันนี้แม่หมอก็จะบอกไว้นะ แต่ถ้าทำก็เป็นเรื่องของคุณ <laughs> แต่แม่หมอจะเตือนไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่ไม่ดีสุดท้ายแล้วกรรมก็ตกอยู่กับเราอย่าลืมนะ มี พญายมขึ้นมานะคะเป็นเทพผู้ตัดสินความดีความชั่วนะเพราะฉะนั้นทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วแบบนี้เป็นต้นมาดู5ใบสุดท้ายนะคะมา ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลย เทพพระพุทธพญาสุครีพท้าววิรูปักษ์ก็ขึ้นมาอีกนะคะ ดีมากนะท้าววิรูปักษ์ก็เป็น1ใน4ของท้าวจตุโลกบาลเช่นกัน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้บ่งบอกถึงเรื่องปัญญาสำหรับบางคนบางท่านสำหรับบางคนบางท่านเท่านั้นนะคุณจะมีในเรื่องของความรักสงบมากขึ้นนะคะจิตใจสงบเยือกเย็นมีความสุขสมถะ สันโดษนี่จะเป็นอาการนี้เลยสำหรับบางคนเป็นแบบนั้นนะคะคนที่เข้าทางธรรมคุณจะเข้าถึงความเย็นเข้าถึงความลึกซึ้งถึงความสงบ แบบนี้แล้วใช้ชีวิตแบบไม่ชอบวุ่นวายกับใคร แต่ กรกฎบางพวกที่แม่หมอได้เตือนไปเนี่ยนะคะ บางคนที่เห็นแล้วเนี่ยว่าใช้ชีวิตชิลพอชีวิตมันเริ่มดีขึ้นปุ๊บมันหลงลืมความลำบากยากจนหรือลำบากยากแค้นก่อนหน้านี้สิ่งที่เจอสารพัดสารเพนะคะแล้วก็มัวเมาลุ่มหลงใช้ชีวิตชิลๆเพลิดเพลินไปวันๆแบบนี้ไม่โดยที่ไม่สร้างบารมี อันนี้ระวังให้ดีนะคะ ช่วงนี้คำพูดคำจามีเสน่ห์มากๆนะคะ คนจะติดจะหลงไหลในเรื่องของคำพูดคำจาแบบนี้ แล้วก็ปฏิภาณไหวพริบที่คุณมีแบบนี้ด้วย นะ ก็ นะคะ ในเรื่องของคำพูดปฏิภาณไหวพริบจะดึงดูดในเรื่องของการเงินด้วยแหละไม่ใช่อะไรนะคะ การเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหลั่งไหลนะไหลมาเทมา จะดีขึ้น จะดีขึ้นจะเป็นแบบนั้น แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ริเริ่มลงมือกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายงานย้ายที่ทำงานย้ายบ้าน การสร้างหลักสร้างฐานให้กับตัวเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสร้างหลักสร้างฐานก็อย่างที่แม่หมอบอกแหละ มีพระแม่ธรณีขึ้นมานะก็บ่งบอกถึงในเรื่องคุณอาจจะได้ย้ายบ้านใหม่ก็ได้ อาจจะได้ซื้อบ้านอาจจะได้ซื้อที่ก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยหรือบางคนขายที่ก็ยังได้เลยได้หมดทั้งซื้อทั้งขาย แบบนี้เป็นต้นนะอ่ะโอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ นะฝากกดอ้อเดี๋ยวอีกนิดนึงเรื่องความรักอย่าลุ่มหลงมัวเมานะแม่หมอเตือนก่อนนะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ